ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของเฮียเจิด เจริญทรัพย์
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ หก เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หกสาม และ หกแปด ชุด สาม ตัว สองสี่แปด และ ห้าศูนย์เจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ